ไปต่อกันที่สถานการณ์ที่ต้องเอาใจช่วยด้วยเหมือนกันนะครับก็คือสถานการณ์น้ำท่วมครับวันนี้เกือบทุกภาคของประเทศไทยยังคงมีฝนตกหนักนะครับโดยเฉพาะที่จังหวัดเชียงรายเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับมีฝนตกหนักเฉลี่ยสะสมอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดมิลลิเมตรนะครับส่งผลให้สถานการณ์น้ำท่วมเชียงรายนั้นยังคงได้รับผลกระทบต่อเนื่องแม้สถานการณ์น้ำท่วมในอำเภอแม่สายนั้นจะลดลงนะครับแต่ว่าชาวบ้านในเวลานี้หลายคนยังคงออกมาทำความสะอาดดินโคลนนะครับที่เข้ามาน้ำพัดเข้ามาในบ้านเรือนครับส่วนนักวิชาการเองก็ออกมาตั้งข้อสังเกตด้วยเหมือนกันนะครับว่าแม้จะมีพนังกั้นน้ำแต่ว่าในส่วนของพื้นที่แม่สายก็ยังเป็นจุดที่มีน้ำท่วมหนักครับ คุณผู้ชมครับนี่เป็นสภาพพนังบริเวณชุมชนหัวฝายถึงถ้ำผาจมอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับที่ถูกกระแสน้ำสายพัดจากการเกิดการทรุดตัวเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาสะท้อนให้เห็นว่าแม้จะมีพนังกึ่งถาวรบริเวณจุดนี้ก็ยังมีความเสี่ยงถูกน้ำท่วมหนักนักวิชาการจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่บอกครับว่าการสร้างพนังกึ่งถาวรแบบนี้อาจเพิ่มความเสี่ยงให้กับแม่น้ำสายจึงจำเป็นต้องวางแผนแก้ปัญหาน้ำท่วมในระยะยาวครับ
รัฐเนี่ยอย่ากลัวในการลงทุนระยะยาวเพราะว่าบางครั้งถ้าเห็นระยะยาวแล้วเนี่ย คิดว่าใช้เวลานานเกินไปไม่ไม่อยากทำนี้ไม่ได้นะครับวันนี้ครับผมถึงบอกตั้งแต่คราวที่แล้วว่าถ้าเกิดวันนี้พนังกั้นน้ำชั่วคราวกึ่งถาวรเนี่ยมันทำให้แม่สายน้ำไม่ท่วมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อไหร่นะรับรองในโครงการที่ผมพูดมาเนี่ยจะไม่ได้เกิด เพราะก็ถือว่าแบบนี้ใช้ได้แล้วแต่สุดท้ายมันก็พิสูจน์ว่า มันก็สู้ไม่ได้จริงๆกำแพงแบบชั่วคราวแบบนี้นะครับก็ควรจะกลับไปสู่การวางแผนเดิมที่คิดไว้ว่าต้องมีการเวนคืนบางส่วนแล้วก็ขยับคนออกมาในที่ปลอดภัยแล้วก็สร้างพื้นที่ตรงนั้นให้เป็นที่กว้างสำหรับแม่น้ำสายโดยธรรมชาติเนี่ยทั้งสองฝั่งเนี่ยจะทำให้แม่สายปลอดภัยไปตลอดกาลครับ
มาดูสถานการณ์น้ำท่วมพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายกันหน่อยนะครับล่าสุดระดับน้ำเริ่มกลับเข้าสู่สภาวะปกติแม่น้ำสายอยู่ต่ำกว่าตลิ่งนะครับทำให้ชาวบ้านเริ่มกลับเข้าบ้านและเร่งทำความสะอาดดินโคลนที่มากับกระแสน้ำทำให้ภายในบ้านเสียหายซึ่งอยู่ระหว่างการฟื้นฟูซ่อมแซมต่อไปด้านทหารช่างเบื้องต้นก็ได้เร่งนำสิ่งกีดขวางทางน้ำไม่ว่าจะเป็นเศษไม้และขยะบริเวณสะพานออกไปเพื่อเปิดทางน้ำให้ระบายเร็วขึ้นหากฝนตกลงมาเพิ่มในช่วงนี้นะครับ ส่วนทางด้านจังหวัดสุโขทัยครับแม่น้ำยมยังคงไหลเข้าท่วมพื้นที่ตำบลบ้านนาอำเภอศรีสำโรงบางจุดชาวบ้านยังต้องอาศัยเรือท้องแบนในการเดินทางเข้าออกหมู่บ้านเนื่องจากถนนทางเข้าหมู่บ้านถูกกระแสน้ำยมตัดขาดครับชาวบ้านต้องอพยพเข้าของเครื่องใช้ ทั้งประเภทรถไถทางเกษตรรถยนต์และรถจักรยานยนต์รวมไปถึงสัตว์เลี้ยงขึ้นไปบนถนนนะครับขณะที่บางส่วนก็นำข้าวเปลือกที่เก็บเกี่ยวหนีน้ำขึ้นไปตากไล่ความชื้นบนถนนด้วยเช่นกันซึ่งชาวบ้านบอกว่าปลูกข้าวไว้ได้ห้าไร่พอน้ำมาแบบนี้ก็ต้องรีบเก็บเกี่ยวกันละครับเหลือมาได้แค่นี้ที่ส่วนที่เหลือก็จมน้ำฮะหลายคนบอกว่าปีนี้ขาดทุนหนักเลยทีเดียว
ไม่ดีได้มันมันมันต้องเสริมอีกประมาณหกสิบเจ็ดสิบเซนนั่นแหละ
ครับ
ถึงจะจะพ้นได้ทางทอดเนี่ย เพราะว่าตรงนี้มันเป็นแรงน้ำด้วยไงแรงดันมาจากนู่นน่ะ น้ำมันมาจากนู่นมามากระแทกนี่ไงไงก็ต้องพังให้โศกกระสอบทรายไงก็ต้องพัง
ครับ
ครับทุกปีเนี่ยตรงนี้ต้องพังทุกปีเนี่ย
อันนี้ขนาดน้ำลดแล้วมันยังริบๆอยู่เลย
ครับรถรถยังหลีอยู่เลยเนี่ย
เออ
เพราะน้ำมันกระแทกไงดูตรงนี้เขาไม่พังกันนะตรงนี้แต่ถ้างูพัง
ด้านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านนาอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยครับกล่าวกับรายการนะครับว่าขณะนี้พื้นที่นาข้าวทั้งหมดกว่า หนึ่งพันสองร้อย ไร่ถูกน้ำท่วมทั้งหมดนะครับขณะที่ผลกระทบน้ำท่วมในรอบนี้เสียหายในรอบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาส่วนสาเหตุนะครับมาจากตลิ่งแม่น้ำบริเวณหมู่สองตำบลบ้านนาอำเภอศรีสำโรงพังจึงทำให้น้ำไหลทะลักเข้าท่วมชุมชนและพื้นที่การเกษตรที่ใกล้กับการเก็บเกี่ยวทั้งหมดครับ
ตอนนี้ข้อมูลที่ผมยังได้รับรายงานให้กับน้องตำรวจครับประมาณพันสองสองร้อยไร่ประมาณประมาณนั้นนะครับพื้นที่เราเอ่อท่วมเกือบทั้งหมดครับบางส่วนเขารีบเกี่ยวหนีน้ำ เขียวนิดหน่อยแล้วเกี่ยวเกี่ยวเพื่อจะเอา ไปขาย ลดต้นทุนได้ เพราะว่า ต้องหนีน้ำด้วยครับเพราะน้ำมันมาเร็ว บางส่วนก็เกี่ยวไม่ทันผมอยู่ตรงนี้กับยี่สิบปีแล้วยังไม่เคยน้ำท่วมเลยอบตผมเกือบท่วมอะครับแต่ทีนี้ลดแล้วหมู่บ้านยังเป็นเมตรสองเมตรอยู่เลยครับเมตรประมาณเมตรห้าสิบประมาณนั้นแหละครับตอนนี้อยู่ต้องใช้เรือส่งส่งอาหารกันอยู่ครับตอนนี้ กระทบประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับเพราะเรายังยังยังเหลือหมู่สี่ก็ไม่ได้ท่วมจนหมดหมู่หมู่หนึ่งก็ยังไม่หมดแต่ประมาณแปดสิบ
สำหรับสถานการณ์น้ำที่ตำบลบ้านนามีชุมชนที่ได้รับผลกระทบทั้งหมด สาม หมู่บ้านด้วยกันนะครับมีผู้ได้รับความเดือดร้อนเล็กน้อยครับ ด้านสถานการณ์น้ำเจ้าพระยาวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับสถานี ซี สอง อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์มีปริมาณน้ำไหลผ่าน หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสี่ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีที่สถานี สี่สิบสาม เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทมีปริมาณน้ำไหลผ่าน หนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีกรมชลประทานยังคงอัตราการระบายน้ำของเขื่อนเจ้าพระยาเอาไว้อยู่ที่ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับพร้อมทั้งบริหารจัดการน้ำเหนือเขื่อนเจ้าพระยาด้วยการรับน้ำเข้าระบบชลประทานทั้งสองฝั่งตามศักยภาพของคลองเพื่อลดผลกระทบท้ายน้ำให้ได้มากที่สุด สำ สำหรับสถานการณ์นี้นะฮะก็เป็นเรื่องที่จะต้องติดตามเรื่องของแนวโน้มน้ำกันอย่างต่อเนื่องนะครับ สำหรับแนวโน้มของฝนในวันนี้นะครับอย่างที่บอกไปว่ายังคงมีฝนตกหนักกันในหลายพื้นที่ครับโดยเฉพาะภาคเหนือภาคอีสานแล้วก็ภาคกลางภาคตะวันออกหลังจากนั้นครับในส่วนของฝนก็จะลดลงไปจนถึงวันที่ สี่ สิงหาคมนี้แต่ว่าก็ยังประมาทไม่ได้นะครับเพราะว่าบางแห่งนั้นยังมีสภาพอากาศที่แปรปรวนครับ คุณผู้ชมครับระยะนี้ยังคงต้องจับตาอย่างต่อเนื่องครับสภาพอากาศต่อเนื่องเพราะหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยทำให้ภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบนภาคกลางและภาคตะวันออกยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับโดยเฉพาะบริเวณจังหวัดเชียงรายพะเยาน่านตากบึงกาฬสกลนครและนครพนมครับเพราะว่าระดับน้ำในตลิ่งบางพื้นที่ยังคงล้นออกมานั่นเองนะครับ คุณผู้ชมครับล่าสุดมีรายงานเข้ามานะครับว่าเกิดเหตุพลุระเบิดในพื้นที่กลางนาอำเภอเมืองสุพรรณบุรีนะครับเบื้องต้นมีชาวบ้านได้รับบาดเจ็บหลายคนแล้วก็มีรายงานนะครับพบผู้เสียชีวิตล่าสุดอยู่ที่เก้าคนด้วยกันนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีก็สั่งย้ายชาวบ้านออกจากพื้นที่ในทันทีนะครับ คุณผู้ชมครับนี่เป็นสภาพจุดเกิดเหตุนะครับอยู่ในพื้นที่ตำบลบ้านโพอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีขณะนี้เจ้าหน้าที่ชุด อี โอ ดี ครับกำลังเข้าตรวจสอบพื้นที่เร่งด่วนพร้อมกับเจ้าหน้าที่สมาคมเนนแก้วกู้ภัยทางหลวงสุพรรณบุรีเจ้าหน้าที่มูลนิธิเสมอกันสุพรรณบุรีก็ได้ประสานรถบรรเทาสาธารณภัยและเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยในพื้นที่ใกล้เคียงเข้าไปร่วมอยู่ในจุดของที่เกิดเหตุด้วยนะครับ ล่าสุดนายกกลวัฒน์ทรัพย์ส่งสุขนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีก็สั่งการให้ชาวบ้านที่ไม่เกี่ยวข้องออกจากจุดเกิดเหตุเพื่อความปลอดภัยในทันทีครับเบื้องต้นมีรายงานเข้ามาว่าชาวบ้านได้รับบาดเจ็บจำนวนมากรวมไปถึงมีรายงานผู้เสียชีวิตจำนวนเก้าคนแล้วนะครับ